สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ เรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ คือเรื่องอะไร การอ่านไพ่ในวันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะไม่สามารถตรงกับเรื่องกับดวงของใครได้100%นะ อาจจะตรงเป็นบางแค่บางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ได้นะจ๊ะฟังเฉยๆดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ดูแบบอย่าซีเรียสนะดูเพื่อความผ่อนคลายนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจดูพลังงานของคุณก่อนโอ้โหช่วงนี้คุณอาจจะดูดีมีความสุข ช่วงนี้คุณอาจจะสมหวัง <laughs> ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์ช่วงนี้คุณอาจจะกินอิ่มนอนหลับช่วงนี้คุณอาจจะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเองเนาะไพ่เก้าถ้วยเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขเนาะใครโสดจะมีเสน่ห์นะช่วงนี้นะเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ พลังงานของคนมีความสุขพลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์พลังงานของคนที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า ความสุขอะความสุขความสมหวังเนาะกินอิ่มนอนหลับสุขสบายเนาะ เรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ อ๋อเรื่องการงาน บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนจะได้การงานที่ดีบางคนจะมีความมั่นคงทางเรื่องการงานช่วงนี้ดูดีช่วงนี้มีเสน่ห์ช่วงนี้มี passion มีไฟในการทำงานสติปัญญาดี เนาะ เรื่องที่คุณจะรู้ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจในช่วงนี้คือเรื่องอะไร การเงิน ใครโสดสายโสดสายโสดสายสวยโสดสวยและรวยด้วยการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยไพ่เศรษฐีนี <laughs> ความสำเร็จการงานจะประสบความสำเร็จนะก็เกิดความมั่งคั่งความมั่นคงความร่ำรวยเกิดขึ้นคุณจะได้เงิน บางคนจะได้เงินแบบหลักแสนหลักล้านเลยนะเนี่ยไพ่เก้าเหรียญไพ่เศรษฐีนีไพ่แห่งคนรวยอ่ะเนาะไพ่พลังงานที่ดีพลังงานของคุณดีมากช่วงนี้นะรู้สึกเป็นพลังงานที่โดดเด่นนะนะพลังงานแห่งความสุขความสมหวังพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองเนาะอ่ะเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจในช่วงนี้โอ้โหงานดีนะเนี่ยงานดีเจ้านายดี คนโสดจะมีคู่หรือเปล่าเอ่ยเนาะราชินีไม้เท้ามาราชาไม้เท้ามาเนี่ยไพ่คู่คุณขึ้นมานะ ไพ่คู่คุณขึ้นมาถ้าคุณมีคู่คู่ของคุณจะช่วย support เรื่องงานมากเลยเป็นคู่ที่พากันประสบความสำเร็จนะ หรือไม่งั้นคุณก็จะเจอเจ้านายดี เจอแบบดีอ่ะคนช่วยเหลือนะพลังงานดีมากพลังงานชายหญิง พลังงานราชินีไม้เท้าพลังงานราชาไม้เท้าพลังงานเก้าเหรียญนะความมั่นคงความร่ำรวยการงานธุรกิจกิจการเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจในช่วงนี้ สถานการณ์บางอย่างจะคลี่คลายนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดขัดก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันล้าบางคนออกจากงาน <laughs> บางคนท้อจังเลยเนาะหกดาบ หกดาบการหันหลังให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะคลี่คลายปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะ เนาะบางคนจะได้เดินทาง ท่องเที่ยวเนาะ บางคนจะได้เดินทางไปทำงานข้ามน้ำข้ามทะเลเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจในช่วงนี้ ช่วงนี้นะคุณมีเสน่ห์มากใครโสด ใครโสดมีเสน่ห์นะเสน่ห์โอเคเลยช่วงเนี้ยนะ เป็นพลังงานของไพ่Devil คนโสดเสน่ห์คุณจะทำงานนะ คุณอาจจะนะใครโสดคุณอาจจะดึงดูดพลังงานของคนที่จะเข้ามาจีบคนที่จะเข้ามาแบบ คุณอยากได้อะไรช่วงเนี้ยคุณจะได้ด้วยเนาะอยากได้แฟนก็จะได้แฟนหรือว่าคุณมีความอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือช่วงนี้คุณอาจจะติดซีรีส์ติดหนังติดละครติดเกม ติดอะไรอยู่หรือเปล่าเนาะความรักความลุ่มหลงความเสน่หานะไพ่ Devil มา โอ้โหสี่เหรียญ มีคนหวงคุณนะเนี่ย มีคนรู้สึกหวงแหนคุณอยากได้เงินไหมจะได้เงิน สี่เหรียญคุณจะได้เงิน บางคนรักความโสด <laughs> หวงความโสดหวงเนื้อหวงตัว อยู่ใน safe zone ตัวเองบางคนนี้ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงเก็บเงินอยู่ในช่วงมัธยัสถ์อดออมอยู่ในช่วงอยากจะเก็บเงินสักก้อนคุณจะเก็บได้ด้วยนะช่วงเนี้ย เห็นไหม คุณจะมีเงินหมุนเข้ามาความสุขจะหมุนเข้ามานะ การเงินมันจะ balance ขึ้นใครวิตกกังวลเรื่องการเงินไม่ต้องกลัวการเงินจะหมุนเวียนจะคล่องดี แฟนเก่าจะกลับมา <laughs> บางคนจะได้เจอแฟนเก่าบางคนจะได้เจอเพื่อนเก่าบางคนจะได้ของขวัญ บางคนจะได้สิ่งพิเศษของพิเศษเนาะบางคนจะมีใครให้อะไร หรือคุณจะไปเปย์ใคร คุณจะเอาอะไรเอาของขวัญไปให้แฟน เอาดอกไม้ไปให้แฟนคุณจะให้อะไรใคร นะไพ่หกถ้วยใบนี้ บางคนแฟนเก่าจะกลับมานะ บางคนคือ เหมือนกับว่าเห็นไหมแฟนเก่าจะติดต่อสื่อสารมา <laughs> ประมาณนี้เลย เรื่องตื่นเต้นของคุณ คนเก่าๆจะกลับมานะ การวนเวียนกลับมาของอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เคยคุ้นเคย หรือไม่งั้นก็จะเจอคู่ที่เป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติ พอเจอกันปุ๊บรู้สึกคุ้นเคย พอเจอกันปุ๊บรู้สึกถูกชะตา ถูกตาต้องใจ นั่นแหละเขาเป็นคู่ของคุณที่ติดตามคุณมาตั้งแต่อดีตชาติหรือไม่งั้นก็แฟนเก่าที่คุณรออยู่นี่แหละ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นี่แหละ จะกลับมาก็ได้นะจ๊ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับใครได้100%นะ มีคนห่วงคุณนะ มีคนหึงคุณ <laughs> มีคนอยากเก็บคุณไว้ ประมาณนี้ อ่ะ ราชาเหรียญมาแล้วการเงินได้เงิน ได้เงินโดยเสน่หา มีคนเปย์ ได้เงิน ดึงดูดเงิน ต้องการเงินได้เงินนะ ไม่งั้นก็จะมีคนเปย์มีคนช่วยเหลือ โอ้โห ความมั่งคั่งความร่ำรวยเกิดขึ้นแน่นอน คุณจะรวย <laughs> คุณจะรวยคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พลังงานดีๆเป็นพลังงานแห่งความร่ำรวย พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งการเงินที่ดี นะ ไม่งั้นก็เจอแบบเจอแฟน ตั้งแต่อดีตชาติเขาถูกชะตาคุณ เขาจะให้เงินคุณอะไรประมาณนี้อ่ะ เห็นไหมอัศวินเหรียญนะเงินคุณจะมานะ คุณจะได้เงินจริง ๆ นะ เงินกำลังจะเดินทางมา คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินนอนบัญชี คุณจะมีเงินนอนกระเป๋า คุณจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโต คุณจะรวย คุณจะมีฐานะที่มั่นคงเกิดขึ้นอ่ะ การเงินจะดีขึ้น การเงินจะดีขึ้นแม่ย่านางรถให้โชคนะ แม่ย่านางรถให้โชคบอกได้เลย แม่ย่านางรถให้โชคอีกแล้วนะจ๊ะ บอกเลย เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจในช่วงนี้ ใครมีปัญหาการเงิน ใครหมุนไม่ทัน ใครมีเรื่องที่จะต้องจ่าย รายจ่ายเข้ามาเยอะเหลือเกิน รายรับนี่มันได้น้อย รายจ่ายมันมีมากกว่ารายรับอะไรประมาณนี้ <laughs> เนาะ5เหรียญ ใช้หนี้ชำระหนี้สิน5เหรียญ จะมีคนมาใช้หนี้คุณก็ได้ หรือไม่งั้นเนี่ยคุณน่ะจะได้เงินจากการมีคนมาให้ชำระหนี้ให้คุณ หรือว่า จะมีคนมาใช้หนี้คุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยคนอัศวินเหรียญกำลังเดินทางเอาเหรียญมาให้คุณ หรือถ้าคุณน่ะไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ คุณกำลังจะได้เงิน ถ้าคุณน่ะเงินขาดมือ เงินไม่สะดวกเงินไม่คล่องเลยช่วงเนี้ยคุณจะมีเงินมา คุณจะมีคนเอาเงินมาช่วยเหลือคุณ <laughs> support เรื่องการเงินให้คุณ เนาะ อ่ะสามถ้วยได้เงินจริงๆอ่ะประสบความสำเร็จ ความรัก รอนิดหนึ่งคนรักกำลังจะเดินทางมาหาคุณ ใครรอคนรักนะอ่ะ Magician ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณไปขอพร โอ้โหหนึ่งไม้สำเร็จลุร่วงไปด้วยดี The Magician มาคุณไปขอพรอะไรไว้ พลังงานคนเก่ง คนมีความสามารถคนฉลาด เนาะมี sense ครูบาอาจารย์ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ พลังงานเลิศพลังงานหรูหยิบจับทำอะไรช่วงนี้สำเร็จหมดเลย มือขึ้น บอกเลยว่ามือขึ้นข่าวดีนะ การงานจะรุ่งเรืองการงานจะเจริญด้วยนะ พลังงานข่าวดีเลยนะ อ่ะไปมูอะไรไว้ไปขอพรอะไรไว้ก็จะสำเร็จนะ โอ้ช่วงนี้คำพูดโดดเด่นอ่ะนะคำพูดการติดต่อการสื่อสารปรึกษาเป็นที่ปรึกษาคนหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนได้หรือ เห็นไหม การทำงานเป็นทีมทีมคุณจะ work ทีมคุณจะผ่าน จะสำเร็จด้วยเออเนาะดีมากเลยอะขอพรก็จะสำเร็จนะรอการติดต่อสื่อสารก็จะสำเร็จ รอการงานก็จะสำเร็จ รอเรื่องการเงินจะสำเร็จนะ บางคนจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆด้วยอ่ะเงินงานจะเด่นด้วยนะงานจะเด่นเลยหนึ่งไม้เท้ามานะการงานจะเด่นเนาะมีความคิดมีความฉลาดเนาะมีความคิดอ่านที่ดีนะ บอกได้เลยนะ พลังงานที่ดีนะ พลังงานคิงเหรียญมานี้ ฐานะจะดีจะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นนะถ้าเงินมันรู้สึกขาดมือจะมีคนช่วย หรือว่าจะได้เงินมาจากอะไรก็ช่างจะได้ หรือจากการทำงานของคุณก็ได้ คุณก็จะได้เหมือนกันนะ The Magician เนาะคนเก่งคนมีความสามารถ เนาะที่ปรึกษาคน คนสอนคนครูคนไพ่ครูบาอาจารย์แม่หมอพ่อหมอไพ่หมอดูได้ คนมี sense คนมีสื่อคนมีของดีเออเนาะประมาณนี้คนฉลาดอ่ะประมาณนี้เลยนะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะโอเคนะ สวัสดีจ้า